คอมเมนต์ชาวเวียดนามเดือดจัดวอลเลย์บอลชายไทยอย่างเฉียบ ไล่ทุบเวียดนาม 3 เซตรวดนำจ่าฝูง ซีวีลีก 2024 วันที่ 16 สิงหาคมนะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลชาย ซีวีลีก 2024 ครั้งที่ 4 นะครับ มีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด 4 ทีม ประกอบด้วยอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และไทย สัปดาห์ที่ 1 นะครับ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 สิงหาคม ณ ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ทีมชาติไทยนะครับ ภายใต้การนำทีมของโค้ชปาร์คหรือว่าปาร์คกีวอน ลงสนามนะครับ เจอกับเวียดนาม รองแชมป์ซีวีลีก 2023 สนาม 2 เซตที่ 1 และเซตที่ 2 นะครับ สถานการณ์คล้ายๆกันก็คือทีมชาติไทยโดนนำห่าง 5-6 แต้มนะครับ ก่อนตีเสมอในช่วงท้ายเซตนะครับ แล้วก็เป็นทีมชาติไทยนะครับที่ใจนิ่งกว่าเอาชนะไปได้ 27-25 29-27 นะครับ มาเซตที่ 3 นะครับ เป็นครั้งแรกที่ไทยขึ้นนำตั้งแต่ต้นเซต แล้วก็ทิ้งห่างไปเรื่อยๆนะครับ จนชนะไป 3-0 เซต 27-25 29-27 และ 25-15 นะครับ เก็บเพิ่มเป็น 6 แต้ม นำจ่าฝูงต่อไปนะครับ โปรแกรมต่อไปนะครับวอลเลย์บอลชายไทยมีคิวลงสนามนัดที่ 3 นะครับ พบกับฟิลิปปินส์วันเสาร์ที่ 18 สิงหาคม เวลา 16:45 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง GMM 25 นะครับ เอาล่ะ เรามาฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกันนะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง พวกเขาสูงแต่เวียดนามคนพวกนี้ผอมมาก แขนขาเหมือนตะเกียบอ่อนแอ ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่าการแข่งขันที่อ่อนแอทั้งในแง่ของรูปแบบการต่อสู้และจิตวิญญาณเปลี่ยนโค้ชทันที ซึ่งชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่า เป็นการลดเกรดอย่างแน่นอน กีฬาเวียดนามครั้งนี้ถดถอยลงทุกแขนง ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่ามันแย่เกินไป โค้ชอนุรักษ์นิยม ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวต่อไปอีกว่า ไม่มีปัญญาจ้างโค้ชต่างชาติ ควรเปลี่ยนแปลงสำหรับวอลเลย์บอลเวียดนามได้แล้ว ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าดูเหมือนว่าพวกเขาเล่นแย่กว่าทีมอินโดนีเซียเสียอีก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ชาวเวียดนามท่านนี้ก็มากล่าวว่า จิตใจมันแย่มาก โค้ชทำงานจิตวิทยาไม่เป็น ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า สรุปแล้วโดยเฉพาะวอลเลย์บอลและกีฬาโดยทั่วไปของเวียดนามกำลังถดถอยเป็นอย่างมาก แม้แต่ในโอลิมปิกยังตามทีมชาติอาเซียนอื่นๆเลย ซึ่งท่านนี้นะครับก็กล่าวว่าชายคนนี้ต้องหยุดพักได้แล้ว ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าความเร็วของทีมวอลเลย์บอลชายเวียดนาม ตามทีมชาติไทยอยู่ 2 วิ ไม่สามารถผ่านทีมพวกเขาได้จริงๆ ซึ่งท่านต่อมานะครับ ชาวเวียดนามท่านนี้มากล่าวว่า กลับบ้านไปซักกกนให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงนะ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ มากล่าวว่า ที่เราพ่ายแพ้ เพราะว่ามีผู้ฝึกสอนไม่ดี ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ มากล่าวว่า โค้ชไม่สามารถส่งไฟให้นักกีฬาได้ ฉันรู้สึกได้ว่า นักกีฬาไม่ค่อยมีกำลังใจกันเลย ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่า แพ้อีกแล้ว ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวต่อไปว่า เวียดนามสูญเสียความกล้าหาญและจิตใจที่แข็งแกร่งไป ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวต่อไปอีกว่า พวกเขาเล่นกันเพื่อเงินอย่างเดียว ไม่ได้ทำเพื่อชาติเลย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ชาวเวียดนามท่านนี้มากล่าวว่า ทีมวอลเลย์บอลชายเวียดนามเป็นเหมือนบ่อของหมู่บ้าน คอมเมนต์ต่อไปครับ เอาโค้ชที่ไม่ได้มีความเก่งกาจอะไรมา ฝึกสอนให้ทีมชาติวอลเลย์บอลของเวียดนาม เขาไม่ใช่โค้ชที่ดี ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ มากล่าวต่อไปว่า ดูบรรยากาศสปิริตทีม เวลาลงสนามได้เห็นบรรยากาศแบบนั้น มันไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีความสนุก เวียดนามมีอยู่ 22 แต้ม นำไทยอยู่ 3 แต้ม ทีมชาติไทยมี 19 คะแนน แต่ก็ยังไม่สามารถปิดเซตได้ และผู้เล่นควรเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากกว่านี้ ตั้งใจในการเล่นในระดับนานาชาติ ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่างดลงทุนชั่วคราวสำหรับทีมวอลเลย์บอลชาย ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า สรรหาผู้เล่นที่เก่งกว่านี้ภายในประเทศเวียดนามไม่ได้แล้วหรอ ประชากรเวียดนามก็มีมากกว่าประเทศไทย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าวอลเลย์บอลหญิงโดยรวมดีกว่า ต่อไปครับ โดยทั่วไปแล้วฟุตบอลวอลเลย์บอลชายไม่แซงประเทศไทยเลย ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มากล่าวว่าคว้าน้ำเหลวอีกแล้ว ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าประเทศไทยตอนนี้เป็นราชาวอลเลย์บอลชายอาเซียน ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ดูแล้วเสียอารมณ์จริงๆ เหมือนดูทีมชาติแอฟริกาเจอกับเวียดนาม ซึ่งท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่าโค้ชก็แย่จิตใจของผู้เล่นก็อ่อนแอ ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่าความล้มเหลวที่นี่เป็นความผิดตั้งแต่ระบบด้านบนมาถึงด้านล่าง ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มาไล่โค้ชอีกแล้วนะครับ ควรเปลี่ยนโค้ชของทีมใหม่ซะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ดูการแข่งขันกับประเทศไทย เวียดนามกำลังฆ่าตัวเองชัดๆ ยิ่งดูยิ่งโกรธ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวต่อไปอีกว่า เล่นกันเหมือนกินเลี้ยงงานเลี้ยงหมู่บ้าน เหมือนเตรียมตัวไปเที่ยว อะไรกันเนี่ยพวกคุณ ซึ่งท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่า ดูเหมือนว่าพวกคุณไม่เสียใจแม้แต่วินาทีเดียว ขาดความคิด และไม่มีกลยุทธ์ที่ชัดเจน การแพ้เป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ถ้าทีมเล่นกันแบบนี้ก็ไม่ควรให้อภัยได้ และพันปีต่อจากนี้ก็ไม่มีวันก้าวหน้า ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่าด้วยกำลังบุคลากรของทีมปัจจุบันไม่สามารถสรรหาผู้เล่นชายมาเล่นได้ ทีมก็ต้องมีโค้ชต่างชาติ หรือญี่ปุ่นหรือว่าจีนก็ได้ แต่ถ้าในประเทศนั้น ต้องบอกว่าไม่มีความสามารถเพียงพอ ซึ่งท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่าวอลเลย์บอลหญิงแพ้ประเทศไทย แต่ยังยอมรับได้ แต่ถ้าวอลเลย์บอลชายแพ้ประเทศไทยต้องบอกว่ายอมรับไม่ได้ เพราะว่าอันดับ ranking ของเวียดนามสูงกว่าพวกเขา ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าเมื่อไหร่กีฬาเวียดนามจะเป็นอันดับต้นๆของโลก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่แย่ที่สุดในปีนี้ หลังจบทัวร์นาเมนต์เราน่าจะรวมทีมกันใหม่ ซึ่งท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่าเห็นผู้เล่นเวียดนามแล้วสงสาร ชาวแอฟริกาในทีมไทยแข็งแรง และตัวสูง ฟิตด้วยและความฟิตของเราก็เป็นรองเขา ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่า ผิดหวังมากที่ได้ดูการแข่งขัน ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่าวอลเลย์บอลเวียดนามอ่อนแอเกินไป ในเวียดนามยังคงต้องใช้เงินลงทุนมากกว่านี้ ซึ่งท่านนี้นะครับก็มากล่าวต่อไปว่า เวียดนาม เล่นแต่ในหมู่บ้านเท่านั้น เมื่อไปเจอกับทีมนานาชาติ ก็ไม่สามารถสู้ได้ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่ากำจัดโค้ชคนนี้ไป เขาเป็นชาตินิยม อนุรักษ์นิยม ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ คนนี้นะครับมากล่าวว่า แผนการเล่นของโค้ชไม่มีการพัฒนาใช้แต่แผนเดิมๆ คู่แข่งจับทางได้แบบง่ายๆ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าเซตที่ 1 สนุกที่สุด โค้ชไทยฉลาดมาก โค้ชเวียดนามโง่มาก ประเทศไทยต้องยอมรับว่าเก่งกว่าปีก่อน ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่ากีฬาเวียดนามแย่ลงเรื่อยๆ ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่าฉันเบื่อมากที่ได้ดูวอลเลย์บอลชายวันนี้ เมนต่อไปนะครับ คนนี้นะครับก็มากล่าวว่าลาออกเถอะถ้ายังเคารพตัวเองอยู่ คอมเมนต์ต่อไปครับ น่าเสียดายเซต1และเซต2ขึ้นนำแต่ไม่สามารถจบได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ แย่จัง เล่นกันโดยไม่มีกลยุทธ์ใดๆ ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่า ผู้เล่นนั้นดีแล้วแต่โค้ชโง่มาก คอมเมนต์ต่อไปครับ เบื่อที่จะดูไม่อยากดูอีกแล้ว ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าถ้าพรุ่งนี้แพ้อินโดมันจบเลยนะ แต่อย่ามาแก้ตัวว่ามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าดูเวียดนามเล่นแบบนั้น มันน่าปวดหัวมาก ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวต่อไปอีกว่า ทั้งทีมชายและทีมฟุตบอลชาย ไม่ควรลงทุน ควรมาลงทุนกับทีมหญิงทุกประเภทกีฬา ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่าทีมเวียดนามเล่นกันผิดปกติมาก และก็เช่นเดียวกับเมนนี้นะครับ ก็มากล่าวว่า ลงทุนกับทีมหญิงกันเถอะทีมชายอย่าไปลงทุนเสียเวลาเปล่า ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวต่อไปว่ารายชื่อหลักนี้แกร่งที่สุดแล้วหรอ ต้องทำงานมากขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของทีม และท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าล้มเหลวต่อไปทีมชาติเวียดนาม และเช่นเดียวท่านนี้นะครับ ก็มาตำหนิทีมชาติเวียดนามว่า กีฬาเวียดนามเน่าแล้วตอนนี้ ไม่คู่ควรที่จะได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆอีกต่อไป ยุบทีมไปซะ ลดต้นทุนประเทศ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็กล่าวว่า ถ้าได้ดูฟอร์มภายในเกมเนี่ย ทีมชาติเวียดนามมีโอกาสชนะมากกว่าไทย แต่สุดท้ายก็แพ้ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่า อับอาย วอลเลย์บอลเวียดนามแพ้ทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิง และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งชาวเวียดนามท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า นั่นไงบอกแล้วล่วงหน้า ไม่สามารถชนะการแข่งขันใดๆได้หรอก ครับก็คอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับ ต้องบอกว่ามีแต่ตำหนินะครับทีมของตัวเอง เกือบทุกเม้นต์เลยนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมี ranking ที่สูงกว่าเรานะครับสำหรับทีมชายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ